ถนนเส้นนี้เป็นถนน ริมน้ำปิงค่ะอำเภอเมืองจังหวัดตากอยู่ในเขตเทศบาลเลยนะคะเนี่ยติดกับ แม่น้ำปิงค่ะ สวยงามนะคะถนนเส้นนี้สะอาดน่าเที่ยวมากนะคะ ต้นคูนก็กำลังเลื้องนะคะ สวยงาม ถ้าใคร จะมาเที่ยวช่วง ขณะนี้นะคะก็สวยงามมากนะคะเพราะว่าไม่แออัดนะคะ สถานการณ์อย่างนี้นะคะน่ามาเที่ยวน่ามาชมมากเลยค่ะถ้าใครผ่านมานะคะก็แวะได้เลย ถนนริมน้ำปิงค่ะสวยงามมาก จะคู่ขนานกับแม่น้ำปิงนะคะไปถึงสะพานกิติขจรที่เราข้ามไป จังหวัดลำปางจังหวัดเชียงใหม่นะคะ คือเส้นนี้จะไปถึงสะพานเลยนะคะ สามารถที่จะเลี้ยวไปทั้งกรุงเทพ นะคะแล้วก็ขึ้นไปทางเชียงใหม่ได้นะคะ เส้นนี้นะคะเป็นถนนที่ อากาศบริสุทธิ์จริงๆนะคะส่วนมากก็จะมีคนมาออกกำลังกายนะคะ แล้วก็มีสินค้าขายมีคนมา ซื้อมานั่งเล่นกันนะคะซื้ออะไรมาทานเล่นกันริมน้ำตอนเย็นๆนะคะ นะคะจะเห็นว่า ถนน สองข้างทางมีต้นไม้ตลอดเลยนะคะสวยด้วยนะคะ ข้างหน้าโน่นก็จะเป็นอาคารกิตติคุณนะคะ ซึ่ง มีไว้สำหรับจัดงานรัฐพิธีราชพิธีต่างๆนะคะของหน่วยงาน ราชการค่ะแล้วก็จะมีสินค้าขายรอบๆนะคะ อาคารกิตติคุณนี้นะคะตอนเย็นนี่จะมีคนมา จับจ่ายใช้สอยนะคะมาซื้อของกินกัน เห็นไหมคะ สวยงาม ตรงข้ามอาคารกิตติคุณกิตติคุณนะคะก็จะมีสะพานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์สองร้อยปีนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ สะพานนะคะคนเดินไปเที่ยวได้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เขาห้ามนำรถเข้าไปแล้วนะคะ ก็เดินไปชมได้เย็นๆบรรยากาศดีมากค่ะวิวสวยนะคะพระอาทิตย์ตก สวยงามตรงนี้ค่ะ จะมีของขายข้างทางตลอดแนว ถนนนี้เลยนะคะ ตอนกลางคืนนะคะ ก็มาสามารถมาหาของกินได้ มีทุกอย่างเลยค่ะ มีเจ้าอร่อยอร่อยนะคะ มีอยู่หลายร้านเลยนะคะ บริเวณนี้นะคะ ก็ถ้าถึงวันเพ็ญเดือนสิบสองเขาก็จะเป็นสถานที่จัด งานประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวงค่ะ นี่ซุ้มของเทศบาลนะคะ ผ่านซุ้มนี้ไปก็จะเป็นข้างซ้ายมือก็จะเป็น ตลาดสดเทศบาลสามนะคะ ตอนเช้านะคะก็จะขาย ผัก ผลไม้ตอนเช้า ตอนเย็นก็จะไม่ค่อยมีมีบ้างนิดหน่อย แล้วข้างขวานี่ก็จะเป็นที่จอดรถ สำหรับคนมาจับจ่ายใช้สอยซื้ออาหารซื้อกับข้าวกันนะคะ นี่นะคะ พาชมเที่ยวเมืองตากค่ะ ริมน้ำถนนเส้น ริมน้ำถนนเส้นนี้สวยงามมากนะคะ ถ้าใครผ่านมา ก็ มาเส้นทางนี้ได้ค่ะ แล้วก็ไปเลี้ยว ออกไปลำปางเชียงใหม่ได้ค่ะ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นโรงแรมเวียงตากนะคะ ใครที่ถ้ามาหลายวัน หรือมาค้างคืนก็มาพักได้นะคะ ริมติดริมน้ำเลย ติดริมแม่น้ำปิงเลยนะคะ จะวิวทิวทัศน์สวยงาม มองเห็นแม่น้ำปิงนะคะ ซ้ายมือนี่นะคะ เป็นโรงแรมเวียงตากค่ะ เห็นไหมคะ ถนนเส้นนี้นะคะ เป็นถนนริมแม่น้ำปิงของจังหวัดตากนะคะ อยู่ในเขตเทศบาล สวยงามมากเห็นไหมคะ มีต้นไม้ข้างหน้านี่ก็จะเป็นที่จัด ทุกวันพฤหัสกับวันเสาร์ไนท์มิวเซียมค่ะ ของ เทศบาลเมืองตากนะคะ บริเวณนี้ ทุกวันพฤหัสและก็วันเสาร์ค่ะ งามไหมคะ เนี่ยตลอดทางเลยค่ะ มีต้นไม้ธรรมชาติยังดีอยู่นะคะ จะเห็นว่าข้างๆก็เป็นแม่น้ำปิงตลอดแนวขนานไปกับแม่น้ำเลยค่ะ ถนนเส้นนี้นะคะ ถ้าใครมาเที่ยวรับรองไม่ผิดหวังค่ะ เป็นถนนอีกเส้นหนึ่งที่สวยงามนะคะ ยังมีธรรมชาติให้ชมอีกเยอะเลยค่ะ สวยเห็นไหมคะ ก็จะมาจดที่ สะพานกิติขจรด้านหน้านี้นะคะเลี้ยวซ้ายขึ้นไปก็จะเป็นสะพานค่ะ สวยตลอดแนวทางเลยนะคะ มองเห็นแม่น้ำอยู่ข้างล่าง จะคู่ไปขนานไปกับถนนนะคะ แม่น้ำปิงก็จะใสสะอาดค่ะ ต้นไม้ก็เขียวนะคะ น่าพักผ่อน น่ามาพักผ่อนค่ะ ใครที่ชอบบรรยากาศนะคะ เย็นๆสบายๆนะคะ ก็ มาออกมาแวะเที่ยวกันได้ค่ะ ทางซ้ายนี่ก็จะเป็นจวนผู้ว่าราชการจังหวัดตากนะคะ ถัดไปนั่นก็จะเป็น สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตากนะคะ เนี่ยค่ะ เบื้องหน้าเห็นไหมคะ เป็นสะพาน กิติขจรที่มาจากกรุงเทพนะคะ มาจาก ไปกรุงเทพไปเชียงใหม่ต้องมาข้าม สะพานนี้ค่ะ